สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ มื้อนี้เราจะมารีวิวนะครับเทรลเลอร์มือ2 built-in ใหม่นะครับเฮ็ดสีและกะ ปรับแต่งให้ลูกค้าใหม่นะครับ อันนี้ก็ได้เสริมเสาให้ลูกค้านะครับ เป็น 2 เมตรนะครับ นี่นะครับ ขนาดเป็นคันซี6นิ้วนะครับ กว้างอยู่2เมตร10นะครับยาวอยู่5เมตรนะครับ คันนี้ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับ เนื่องจากนะครับเพลาเดิมนะครับ น็อตขาดนะครับแต่ว่าลูกค้าเดิมนะครับ ได้เชื่อมเพลาติดมาแล้วนะครับ ทางร้านก็เลยได้เฮ็ดใส่เพลาใหม่นะครับ โอ้โห เข่าดากเจ้าของนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ นี่ก็เป็นเพลาใหม่แล้วนะครับ ปกติ เพลาเดิมนะครับ จะเชื่อมปิดตรงนี้ไปเลยนะครับ ผมกะได้ใบท้ายได้ท้ายรูปใบยูนะครับใบท้ายคลิปไว้นะครับ นี่ เชื่อมติดมาเลยนะครับ แบบนี้ก็เอาดุมออกมาได้นะครับ ก็เลยได้ปรึกษากับลูกค้าก็เลยได้ ใส่เพลาใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลา125นะครับ นี่นะครับเพลา125ก็กำลังเชื่อมเสริมให้ลูกค้าให้มันแข็งแรงกว่าเก่านะครับ ตัวนี้ นี่นะครับจะอัปเดตสินค้านะครับก็ ใส่เพลาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือแต่ รอจะส่งให้ลูกค้านะครับคันนี้ก็ FC ได้มัดจำไว้แล้วนะครับ นี่นะครับทางร้านก็เลยได้ใส่เพลาใส่ยางไห้นะครับก็ดีแล้วนะครับ ที่ทางร้านเห็นก่อนนะครับบ่ได้ไปส่งลูกค้าแล้วก็เห็นนะครับ บ่สั่นก็สิยุ่งยากกันดีนะครับก็พอดีเลยนะครับ วันนี้ทางร้านก็เลยได้ไป หาเพลา พร้อมใส่งานมาให้นะครับตัวนี้เป็นเพลานอกเลยนะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงเลยนะครับ ตัวนี้ ก็อัปเดตอีกตัวนึงนะครับ จะเป็น คันซีของเทนเลอร์นะครับคันนี้จะเป็นคันซีเหล็กล้างน้ำ5 นิ้วนะครับทับหลัง4 นิ้วนะครับ คันนี้ผมจะเฮ็ดกว้างอยู่2เมตรนะครับยาว4เมตรสูงเมตรหนึ่งนะครับ เนื่องจากลูกค้ามัดจำมาไว้หลายอันแล้วนะครับ ก็เลยต้องได้เฮ็ดเสริมนะครับ ตัวนี้ คันนี้ก็เดี๋ยวเหลือใส่เพลานะครับ นี่นะครับก็เหลือใส่เพลานี่ก็เป็นรอยเชื่อมรอยยางนะครับ นี่ แข็งแรงแข็งแรงเลยนะครับ นี่นะครับเขาเอาการเชื่อมเขาใส่เป็น CO2 นะครับCO2 ก็จะแข็งแรงกว่าทูบนะครับ เพราะว่าถ้าทูบนี่เขาใส่เป็นลวดอ่อนนะครับ แต่ความแข็งอยู่ประมาณ60,000นะครับ นี่มีสาราพร้อมนะครับ แต่ถ้าลวดCO2 นะครับจะความแข็งเทียบเท่ากับลวด L เลยนะครับ L ก็อยู่ประมาณ70,000กว่าๆนะครับ แต่เฮ็ดให้มันมีแรงยึดเหนี่ยวได้หลายกว่ากันนะครับ นี่นะครับ จุดรอยโตรอยงอนะครับ ทางร้านกะดามให้พร้อมนะครับ4จุดเลยนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ผมก็มั่นใจว่านะครับก็สามารถบรรทุกได้หลายนะครับ เพราะว่า มันก็ซ้ำเหล็กหน้า5กับหน้า4นะครับ ก็เป็นหน้า10หน้า9เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าแข็งแรงมากๆเลยนะครับ คันซียาวอยู่4 เมตรนะครับ ตัวนี้ หรือลูกค้าอยากได้คันซีตัวอื่นก็สามารถสั่งจองได้คือกันนะครับ นี่จะเป็นเพลานะครับ เพลาที่จะใส่ของคันนี้นะครับ จะเป็นเพลา110นะครับ ตัวนี้ นี่เพลา110ก็ถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับเพลา110ก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ นี่ นะครับ เพลา110จะเป็นกระทะไม้ยางในไม้น็อตล้อไม้นะครับกะที่เอาใส่กับ คันที่กำลังจะเฮ็ดนี่นะครับ นี่ก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับน็อตล้อไม้เลยนะครับ ยางในไม้นะครับ นี่นะครับ กับเพลานี่เขาก็เริ่มได้เตรียมตัวไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวฮอดน้ำบรรทุกอ้อยนะครับเดี๋ยวสินค้าจะขาดตลาดนะครับ นี่คันซีเขาก็ได้เริ่มเขาก็ได้ถักไว้นะครับ เพื่อลูกค้าบางท่านเพิ่นไปมักคอกสูงคอกต่ำนะครับได้สั่งเลยนะครับสั่งแล้วก็จะได้ รวดเร็วขึ้นนะครับนี่เขาก็เฮ็ดคันซีไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เหลือจะใส่เพลาใส่หยังกะแป๊บเดียวนะครับว่าได้เฮ็ดคันซีแล้วนะครับนี่ หรือลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เอาไปเฮ็ดเองนะครับมีฝีมือช่างอยู่นะครับ อยากได้คันซีแข็งแรงแข็งแรงของทางร้านนะครับกะให้ทางร้านตั้งคันซีตั้งเพลาให้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเฮ็ดช่วงบนเอง กะ สะดวกต่อลูกค้าไปอีกนะครับ เพื่ออยากได้ เพื่อมีไม้มีเหล็กนะครับ อยู่บ้านนะครับที่ บ่ได้ใส่นะครับก็สามารถเอามาเสริมเติมแต่งได้อีกทางหนึงนะครับ หรือลูกค้าที่มักสำเร็จแล้วนะครับก็ โทรมาสอบถามผมได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 0842463645 นะครับ หรือลูกค้าอยากเข้ามาเบิ่งสินค้าที่ร้านนะครับ ทางร้านนะครับ เป็นร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองแหวงนะครับ ตำบลหนองแหวงอำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ FC อยู่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ได้มัดจำไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยว ทางร้านเชื่อมเสร็จอีหยังเสร็จนะครับ เดี๋ยวกะ จะส่งให้ลูกค้านะครับ คันนี้ก็แถมอีกเช่นเคยนะครับ ผมจะแถมเป็น ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายกับกันฝุ่นให้พร้อมนะครับ พร้อมกับเดินระบบไฟให้พร้อมเลยนะครับ ก็คือลูกค้าซื้อตัวมือสองก็จริงนะครับ แต่ว่าผมจะให้ฟังก์ชันในการใช้งานให้มันคือของใหม่เลยนะครับ ใส่เป็นระบบไฟนะครับ ระบบไฟเดินระบบสายไฟให้พร้อมนะครับ ก็ถือว่าเอาไปก็ให้ใช้งานดีๆเลยนะครับ ปกติคันนี้นะครับ กะบ่ได้มีอัน ขาตั้งมานะครับ ผมก็เลยใส่ขาตั้งให้พร้อมนะครับ เพราะว่าเพื่อความสะดวกสบายแก่FC นะครับ ที่สั่งจองไว้นะครับก็ต้องใส่เป็น ขาตั้งให้พร้อมเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ทางร้านก็มีบริการทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากผ่อนนะครับ เอาไปบรรทุกอ้อยบรรทุกมันนะครับ ได้เงินจากอ้อยจากมันแล้วก็ค่อยมาให้อีกก็ได้นะครับ รายละเอียดการผ่อนของทางร้านนะครับ จะวางดาวน์ครึ่งนึงขึ้นไปนะครับ ส่วนที่เหลือกะนัดจ่ายกันอ้อยแล้วนะครับ หรือลูกค้าสะดวกนัดตอนใดกะเอาตามที่ลูกค้าสะดวกนะครับ จะแบ่งจ่ายเป็นเงิน 2 งวดหรือ 3 งวดนะครับ บางท่านนะครับ แบ่งจ่ายเป็นเงิน 3 งวดนะครับ งวดแรกก็จะประมาณหมื่น 20,000 30,000 นะครับ งวดที่ 2 อีกเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือนอีก 10,000 หรือ 20,000 นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือให้เมื่อช่วงอ้อยแล้วนะครับ หรือลูกค้ามีรายละเอียดจั่งใดก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ